สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟิล์มก็อยู่กับแม่นะคะ จริงๆมากับพ่อด้วยแต่ว่าเรามาโผล่ที่งานเกษตรแฟร์ปี 2569 แล้วคือมาตั้งแต่
ใช่ค่ะ
เที่ยงอะหาที่จอดไม่ได้
อืม
วนกันครึ่งชั่วโมง
ใช่
พ่อก็เลยแบบว่าขอไปวนรถก่อน ถ้ารอหาที่จอดก็คงไม่ได้เดินแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาเดินกับแม่ก่อนนะคะ ร้านก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เดี๋ยวมาดูกัน
ใช่
ว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับไปบ้างจากงานเกษตรแฟร์
ปะ
แม่เล็งไว้ยัง
เล็งอยู่หลายร้านเลย
เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนแบบว่าโซนจีทุกคนร้านดัง ร้านเด็ด
อ่ะฮะ
มีร้านผลไม้ด้วยนะคะทุกคนเฮ้ยแม่มีพวกแบบ เป็นอย่างนี้ด้วย
นี่มีเงาะด้วยนะลูก
เอา
ใช่ เอาไปแบบเดือเอาอันนี้กล่องหนึ่งอันนี้กล่องหนึ่งไหมกล่องเท่าไหร่คะ
มะยงชิด150เงาะ105
เอาปะ
เอานะ
ร้านแรกนะคะโดนไป250 บาท วันนี้อาจจะไม่ได้เดินโซนนิสิตเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะมันดูไกลไกลเฮ้ยขนมลา น้ำพริกแมงดาอุทัยธานีเดี๋ยวร้านไหนเด็ด เดี๋ยวจะให้แม่ซื้อกลับไปนะคะ
ใช่
นครศรี โอ้โหกลิ่นแกงใต้ แกงไตปลาเนาะ
แกงส้มไตปลาอะไรพวกนี้
ทอดมันหัวปีจ้อปูจ้อกุ้ง ทอดมันปลากาย
ยัง
ยัง
ฟิล์มหิวแล้วใช่ไหม
ใช่ ร้านนี้หนูก็เห็นไก่ย่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราหาของกินที่มันง่ายๆที่แบบว่าซื้อปุ๊บ ชิมได้เลย
แต่หนูก็อยากซื้อของที่แบบว่าเอากลับไปกินบ้านด้วยไง
อยากกินอะไร อ่ะก็ซื้อ
ได้ เอ้ย นี่ร้านขนมคอกร้านรองเท้าคอกยืด
อ่า
ดูว่าไปดู
อ่าได้ปะ
อยากกินรองเท้าคอกจิ๋ว นี่ร้านนี้ทุกคน เป็นคู่คู่ละ99 ก็มีนูเทลล่าชีสข้าวโพดช็อกโกแลต นี่เลยทุกคนนูเทลล่าหมดก็จะเหลือเป็นข้าวโพดกับชีสนะคะ สามารถแบบรสชาติละคู่ได้ เอ้ยรสชาติละข้างได้ทุกคนอันนี้คือชีสที่สั่งนะคะ ก็จะได้ชีสแบบเป็นแท่ง แท่งแบบตะโกนอะ
ใช่แม่ว่าต้อง
มันน่าจะร้อนและเยิ้มน่าดูเลยเนาะ
ใช่
โอ้
เราได้ของร้อนเดี๋ยวเราจะชิมเลย
ใช่ แล้วก็ตอนแรกอะตั้งใจจะกินนูเทลล่าแต่เขาบอกว่ามันหมดก็เลยได้เป็นชีสกับข้าวโพดแต่มันก็น่ากินเหมือนกัน
อืม ใช
แล้วเห่มือนจะได้แบบเป็นข้างซ้ายขวา
ได้แล้วรองเท้าคอกหนึ่งคู่
ขึ้นมาข้างบน
โอ้ยของร้อนๆเลยนะ
มาชิมกัน รู้เหรออันไหนชีสอันไหนอะไร
ร้อนๆอ่ะชีส นี่ไง
อุ้ยน่ารัก
นี่ดอกไม้
นี่ อุ้ยทุกคนน่ารักมากเคยเห็นใน TikTok เพิ่งมาได้ลองทานวันนี้แหละ
อุ้ยชีสมันร้อนนะลูก
อุ้ยก็เยิ้มๆเลยไง ไม่งั้นเราต้องดึงขึ้นหักครึ่งวะ
อ่ะหักครึ่งอ่ะ
โอ้ยกลัวร้อนแม่ปล่อยมาทั้งอันได้ยังไง
นี
โอ้ย่ก็ไม่ได้เยิ้มขนาดนั้นเพราะเหมือนว่าแป้งเขาก็เยอะอยู่
อ่ะ
เดี๋ยวชิม ชิมก่อนให้ชิมก่อน
อ่ะแม่
ร้อนนะร้อน ต้องกัดตรงนั้น
อืม
เออนี่ละนี่ละ
<laughs> อืมร้อน
เอ๊ะ แล้วอร่อยปะ
อร่อย
ชีสเขาโอเคใช่ไหม
อืม
ข้าวโพดก็น่าจะเป็นแบบโรยข้าวโพดเป็นเม็ดๆไม่งั้นเขาอาจจะต้องทำเป็นแบบ
อืม แนะนำให้กินร้อนๆชีสจะได้ยืด
ข้าวโพดชีส
อืมอ๋ออร่อย
อ๋อ
อ้าว ไม่ยืดเอาใหม่
อืมอร่อย
แป้งเขานุ่มเนาะ กรอบนอกนุ่มใน อร่อย
อืมอ๋อเอาไปร้อนอ่ะ
อ่ะ
อืมเออเขาไม่ได้เทกลัว
อ่า ค่ะ ค่อยๆยืด
อืมเออ
แต่อร่อย
อันนี้เก็บไว้ก่อน
อ่ะ ให้ คือพูดง่ายๆกินรองท้องก่อนเดี๋ยวไปกินร้าน่อื่นต่อ
ใช อ่ะ เดี๋ยวให้แม่ถืออ่ะเดี๋ยวฟิล์มเก็บก่อน
อ่ะ
อ่ะเอามา เอ้ย
ถือว่าอร่อย
อืม
ไอปลาโอ้ยดีนะที่แบบสั่งชีสมาเนาะอร่อย
หอมร้อนอร่อย ข้างๆร้านเขาอะก็คือเป็นร้านปลาหมึก
ใช่
อืม นี่
เว้ยแบบนี้อร่อยนะเนี่ย
เนี่ยอร่อยแต่ข้าวร้อน
อืม อันนี้อร่อยลองกิน
เฮ้ยเยอะมาก
เอาหนูเอาแบบไหนไม่เอาเนี่ยอันหนึ่ง อันนี้อร่อย วันนั้นไปแย่งกินของฟิลหมดไง
อันนี้ที่แบบว่าเป็นปรุงมาแล้วแต่หนูว่าจะเอาอันนี้อันนึง
อ่ะได้
อันนี้มี100 150 200จ้าอันนี้100
อันนี้100อันนี้กระปุก
อืม
อันนี้อร่อย
เป็น 200 จ้า
หรอป่ะ
เอา
กินแล้วกัน
อืม ฟิล์มเอาอันนี้หนึ่งแม่เอาแบบที่ปรุงมาแล้วหนึ่ง
ใช่อร่อย
อยากได้น้ำพริกด้วยอะ
แบบนี้เท่าไหร่คะน้ำพริก
150ค่ะถุงเล็ก 100จัมโบ้200
เอากล่องเล็กนะ ร้านนี้อร่อย
อืม
ขนมเปี๊ยะ
เออขนมเปี๊ยะฟินฟิน
เออ
เอ้า
ไป เอาหนึ่งแก้ว เอาใช่ไหม เอาน้ำหนึ่งแก้วค่ะ ค่ะ
25 บาท
กินน้ำก่อนเลย
นี่ทุกคนมันเป็นน้ำผึ้งมะนาววุ้นน้ำผึ้งงงเหมือนกัน
ดูต้องอ่านวุ้นน้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งผสมวุ้นน้ำผึ้งแล้วก็มีมะนาว
เออ เออ
ไม่ได้อร่อยนะ อืม มันจะมีความแบบวุ้นกรึบๆอ่ะวุ้นน้ำผึ้ง
อืม
อืม
อร่อยชื่นใจ
อืม
หลังจากที่กินของหวาน
แล้วก็มาต่อเลยครับหมูอีก
อืม
โอ้ ร้านแคบหมูเขาก็ดูน่ากินหลายร้านนะ
แคบหมูก็มีหลายร้านแต่เมื่อกี้ที่เราชิมร้านแรกก็ถือว่าอร่อย
ใช่ โอเคแล้วใช่ไหม
พี่ฟิล์มทอดมัน
เออปลากายน่ากิน
เอานี้หนึ่งชุดค่ะแป้งเขาหั่นสดมาก
แล้วได้เยอะด้วยอะไรคือชิมเลยเหรอ
ชิมเลยดิทอดมันร้อนๆเลย อุ้ยร้อน โอ้ย
ร้อนเหรออ่ะเยอะเยอะเยอะมาก่อน
ร้อนแต่อร่อย อันนี้แม่ชิม
อุ้ยควันออกเลยอ่ะเหมือนมีเห็นควัน
เฮ้ยมันร้อนมากแต่อร่อย
เอออร่อยแล้วยังไงต่อมีซื้อเพิ่มปะ
ที่แรกจะให้พี่ฟิล์มชิมเมื่อกี้กัดเข้าไปเยอะ
เออเอาเข้าไปเถอะคืออยากจะให้ทุกคนเห็นหน้าหนูหลังกล้องมากเลย ว่าหนูต้องรู้สึกยังไง
เอาให้ชิม
โอ้มันร้อนนะแม่มันชิ้นใหญ่อ่ะเอามา
เออ ก็ค่อยกัด อร่อย
อืมเนื้อเขาโอเค
เนาะ เออไงกินร้อนๆนุ่ม
อุ้ยแต่ ถ้าจิ้มน้ำจิ้มก็จะฟินขึ้นไงหนูชอบกินทอดมันแบบว่าจิ้มน้ำจิ้ม
ทอด แต่ว่าอันนี้อร่อย เนาะ ถึงชอบ
อืม
กินกับข้าวสวยร้อนคือได้เลย
อืม
คนละชิ้นมา
<laughs>
นะคะเข้ามาดูก่อนค่ะเลือกเลยค่ะ หวานฉ่ำทุกหัวค่ะลูกเลือกได้เลยเหรอ
จริงไหมคะหวานจริงไหม
จริงค่ะ
<laughs>
ทุกหัวเลยค่ะ
เออเดี๋ยวแม่เอาไปชั่งก่อน
หนูเอาหัวไหน
ไม่ต้องใหญ่ก็ได้กินแบบเรื่อยๆแต่แม่ค้าเขาการันตีว่าหวานทุกหัว
เนี่ย หวานทุกหัวค่ะ
เฮ้
หัวมันนะจ๊ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นมันหวานญี่ปุ่น
ไม่ได้ ขอบคุณนะคะ มันอร่อย
เฮ้ยแต่ของเขาดูน่ากินจริง
ใช่
คือถ้าเราเดินต่อจากโซนอาหารมันก็จะเป็นโซน E ทุกคนเป็นเพื่อนรักสัตว์เลี้ยง
ใช่ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆมันจะเป็นโซนของนักศึกษา แต่เราจะไม่เดินไปถึงตรงนู้น เดี๋ยวเราจะวนกลับไปฝั่งนี้
ได้อุ้ยมีร้านนมหวานอ่ะ
อ่ะไปดู
โยจะดังโยจะเกิดอ่ะ
เอาไหมโยเกิร์ต
เอา มาเดี๋ยวให้แม่ชิมก่อนเดี๋ยวมันโดนกล้วยหอม แม่เอาคอนเฟกต์ด้วย
อืม เหมือนที่เรากินที่นั่นเลย เมกะ
อืม
ใช่ไหม
โยเกิร์ตแลนด์อ่ะ
อ่ะ ไป
เอาหนึ่งชุดค่ะ อ่าฮะ
แน่
น่ากินเป็นลูกกลมๆเลย
ใช่ นี่ลูกชิ้นปลาหมึกนะ กินหมูยอไหมคะ
เอาวะ กิน อุ้ยเขาแยกเป็นเหมือนแบบกินง่ายๆอ่ะมาเป็นไม้ๆเนาะ
ใช่ หนูอยากชิมไหม
อืม
เดี๋ยวเอาเป็นไม้
มีแบบว่าพริกสดหมูยอหนังหมูหมูยอพริกไทยดำเอาพริกไทยดำ
แยก ค่ะ
คือจริงๆถ้าราดกับน้ำจิ้มเนาะ
ใช่ราดเลยแบบซีฟู้ด
แซ่บ
พี่โก้มาไม่ได้ แม่ต้องถืออย่างนี้
ใช่
อ่ะหนูชิม
มันร้อนๆเลยอ่ะ มา
เป็นไง
หมูยอเขาแน่นนิ่ม
ถ้าเรากินร้อนๆอ่ะมันจะอร่อย
อร่อย อืม
นะ เป็นไง
อืม
แซ่บ คือพูดง่ายๆพี่ฟิล์มไม่เคยแบบไม่เคยยังไม่เคยเห็น แม่กับน้องฟิวออกมาบ่อย
ไม่ปกติมันก็คือถ้าเอาไปทำเป็นยำหมูยอมก็อร่อยอยู่แล้วแต่พอมันกินเป็นไม้ๆมันง่ายอ่ะ
ใช่ ใช่ อืม อร่อยค่ะ
มา <laughs> ร้านนี้หมดไปเท่าไหร่120
140
อ๋อ140อ๋อหมูยอแพ็คละ120เหรอ
ใช่
แล้วก็แบบไม้ไม้ละ10
รับมาพอดี
ป้า
มาชิมกันเลย ตรงนี้เลยมา
5 นาทีเลยจ้า เอาดูโทนไหมใกล้เคียงนะจ๊ะ จ้า
อ่ะ โอ้โอ้จะหก
ทานเลยไหม
อ่ะ เป็นไง
เนย
เนื้อข้างในนุ่ม อร่อย ไป
คือเหมือนว่ามันแฟบไปเลยในปาก
ใช่เขามีให้ชิม แม่เห็นน้ำจิ้มเขาคือแบบว่า
ใช่
มันใช่เลยอ่ะ
เป็นไง ว้าวเลย
อุ๊ยน้ำจิ้มแซ่บ
งั้นเอามาอย่างละหนึ่งหนูเอาแบบรวม แม่เอาแบบไหน เอาเหมือนกัน
ว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
ไป
อร่อยมาก
กล่องละ100และนี่ก็จะเป็นงานเกษตรแฟร์นะคะ ที่มอเกษตรบางเขนนะทุกคนอย่าไปผิดนะ แล้วก็เขาจะจัดแค่ประมาณ1อาทิตย์ต่อปีอยู่แล้ว แล้วมันก็จะยังมีโซนนิสิตหรืออย่างอื่นอีกนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่
เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ ปีนี้
แต่นี่
ไปแล้วบ๊ายบายปีเนี้ย
เพิ่งกุมภาเองนะ ปีนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ได้พอหอมปากหอมคอหมดไปหลายบาทอยู่ แต่ก็มีแต่ของอร่อยได้กินได้ใช้แน่นอน
ค่ะไป
งั้นสำหรับคลิปนี้เกษตรแฟร์ปี69ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย